ก็ได้เจอปืนแปลกอีกกระบอกนึงนะครับ มองเผินๆเนี่ยแมกกาซีนเนี่ยเหมือน แมกกาซีนใส่ลูกจริงเลยนะครับ แต่เป็นปืนอัดแก๊ส นะครับ เห็นวาล์วอัดแก๊สไหม สับแนวดิ่งนะครับ แก๊สน่าจะมีท่อส่งผ่านขึ้นมา เพื่อจะป้อนไปที่ท่อ ส่งแก๊ส ตัวนี้ แล้วการทำงานก็คือ การเหนี่ยวไก ให้ลำกล้องถอยเข้ามาซีนกับ ท่อส่งแก๊สที่เห็นเมื่อกี้นี้ พร้อมกับปลดเซีย ให้ hammer ฟาดลงไปด้านล่าง ฟาดลงไปด้านล่าง ปั๊บ แนวดิ่งอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมยังไม่ได้ test ว่า มันยังซีลมได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับแต่แค่มานั่งอ่านระบบอยู่ดูก่อนว่า ปืนแก๊สตัวนี้ทำงานยังไงแค่นั้นดูแล้วหลายอย่างก็ทำงาน ได้ ค่อนข้างจะปกติ นะครับกดเข้ามาปุ๊บถ้าเสียฟาดแปะ มันก็จะต้องปล่อยแก๊สส่งผ่านไปได้นะครับ และเดี๋ยว ค่อยซ่อมพวกจุดที่ ชำรุดเสียหายอีกทีหนึ่งตอนนี้มีอาการ ฝืดมากๆของแมกกาซีน สังเกตได้จากการถลอกนะครับแล้ว การปลดแมกกาซีนจาก ตัวปลดแมกกาซีนเนี่ย แม็กจะต้องไหลลงมานะครับมันไม่ไหลต้องแซะออกมาเลยครับอย่าว่าแต่ดึงเลย ดึงไม่ออกต้องแซะออกมา เพราะมันฝืดตามรอยที่เห็นเนี่ยแหละครับ แล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีว่า เราจะแต่งตัวไหนบ้างนะครับ ถ้าให้สวยงามก็น่าจะแต่งด้านในนี้นะครับแต่สาเหตุก็น่าจะเป็นเรื่องของแม็กที่บวมขึ้นมา เอาละ ประเมิน เบื้องต้นนะครับ ส่วนการห้ามไก การอะไร ตัวนี้ โหมด ปลด safe นะครับแล้วก็โหมด safe นะครับ ก็ถูกบังคับ ด้วย ก้านตัวนี้ค้ำยัน เฉยๆง่ายๆอ๋อ ไม่ใช่ค้ำยันสิ มันฟาดแล้วตัวนี้คือ hammer ตัวนี้คือ hammer ในการฟาดกลับมาแนวดิ่ง เดี๋ยวผมจะดูว่ามันทำงานยังไงอีกทีนะครับ เบื้องต้น อ่านงานไว้แค่นี้ก่อนตัวนี้ชำรุดเสียหายนะครับ การปรับโหมดด้านขวาของปืนชำรุดเสียหายก็ไม่มีมานะครับ เราก็จะปล่อยไว้เป็นอย่างนี้ ส่วนด้านซ้ายที่ปรับได้เนี่ย จุด marker ที่เป็น pin ตัวหนึ่งกับสปริงไว้ล็อกกล็อกแกรกกล็อกแกรกเนี่ยนะ pin ตัวนี้หายไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาให้ได้นะครับ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่า ผมจะหาวิธีแก้ไขมันได้ไหมกับปืนแปลกกระบอกนี้นะครับ เจ้าของก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแค่ อยากให้ ถ้าทำไม่ได้ก็แค่เอาไว้ ซ้อมมือ นกสับนะฮะเวลาเหนี่ยวไกซ้อมมือเหนี่ยวไกเขาว่างั้นเขียนมาเป็นกระดาษบอกว่า ก็ถ้าทำไม่ได้ก็กลับมาให้ซ้อมมือเหนี่ยวไกได้ก็ยังดี แต่ ผมจะพยายามทำให้กลับมาเป็นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ กลับมายิงได้ปล่อยแก๊สได้เก็บแก๊สได้ปล่อยแก๊สได้แล้วก็ยิงลูกกระสุนออกไปได้จริงนะครับ ก็ลองดูกันตอนนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่เรื่องของการป้อนกระสุนอีกครั้งอ๋อป้อนกระสุนก็มันคาบทีละนัดอยู่แล้วจากการดึงลำกล้องเข้ามาคาบลูกแล้วซีลอยู่ในรังเพลิง แล้วปล่อย hammer ให้ฟาด พอปล่อยไกลปุ๊บลูกใหม่ก็ขึ้นมาแทน นี่คือการบังลูก โอเค เข้าใจละ อ่ะไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว เรามาดูว่าเราจะมีคลิปที่2ในการทำสำเร็จหรือไม่นะครับ ก็ boy bk 0815570256 ยังไงก็ สนใจอยากให้มาตรวจสอบประเมินราคา หรือ อยากให้ maintenance ปืนกระบอกไหน ก็ลองติดต่อมาได้ ผมจะวางไว้address ไว้ใน description ข้างล่างของคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ตรวจสอบงานแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ